สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับ Crypto Technical นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นแผนการเทรดประจำวันที่ 29 เมษายน 2565 พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในส่วนของ Alpha THB แล้วก็ Alpha USDT เนี่ยนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวนะครับ เป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ท่านนักลงทุนที่ต้องการถือยาวนะครับ ต้องรอนะครับผมต้องรอนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใช่วันของท่านนะครับ ก็เอาใจช่วยสู้ๆนะครับผมนะครับ ส่วนคนที่เทรดสั้นเนี่ยนะครับ <coughs> นะครับ โมเมนตัมนะครับ คือเทรนด์นะครับ เป็นเทรนด์ขาลงนะครับ ดูจาก ทิศทางก็จะเห็นได้ว่าเป็นเทรนด์ขาลงนะครับ เทรนด์ขาลงนะครับโมเมนตัมก็ชี้ลงนะครับผม นะครับ ก็ ส่วน Awesome Oscillator นะครับนะฮะก็มีการลงไปแล้วก็ พยายามยังไม่ตัดกับเส้น SMA 14 นะครับ มีความพยายามที่จะ rebound ขึ้นมานะครับ ก็เดาว่าวันนี้นะครับก็จะเป็นของการ sideway นะครับผม นะครับไม่เดานะฮะ sideway นะครับ นะแต่ว่า อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ภาพของการลงเนี่ยนะครับ มันก็ย่อมเกิดขึ้นแน่นอน นะครับผมแต่มันจะไปเกิดขึ้นเอาช่วงเวลาไหนนั่นแหละ เราก็ไม่ทราบนะครับ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงเนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับผม นะฮะ มีการ rebound ขึ้นมานะครับ ตาม Awesome Oscillator ในโมเมนตัมรายกราฟราย 4 ชั่วโมงนะครับผม ที่มีการสวิงขึ้นมานะครับ นะฮะโอเคนะครับ ทีนี้จังหวะจะเป็นของ คนที่เล่น spot นะครับ เพราะว่าคนที่เล่น spot เนี่ยแน่นอนนะครับว่า นะครับณจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ ท่านสามารถที่จะ เปิด เนี่ยนะครับตั้งแต่ แท่งเทียน สีฟ้านะครับเนี่ย spinner นะครับ แท่งที่ 2 แท่งที่ 3เนี่ยชัวร์นะครับ นะตัว Awesome Oscillator นะครับ นะฮะตัดกับเส้นค่าเฉลี่ย ทะแยงขึ้นนะครับ เช่นเดียวกับ RSI นะครับ มันตัดกันแล้วเรียบร้อยนะครับในแท่งที่ 3 แต่ถ้าเกิดท่านที่ยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ไม่แนะนำ ที่จะให้เข้า นะครับผม สำหรับ ในส่วนของ ท่านนักลงทุนที่เล่น spot นะครับท่านนักลงทุนที่เล่น future ก็เช่นกันนะครับผม นะครับณตอนนี้ ก็ถ้าท่านยังไม่ได้เข้า position buy นะครับ ก็ไม่แนะนำให้เข้านะครับ มันจะเป็นการไล่ราคา นะครับผม <coughs> ทีนี้เนี่ย นะครับ ก็ ผมเนี่ยจะให้ น้ำหนักไปทาง ฝั่ง sell เสียมากกว่าตามโมเมนตัมใหญ่ที่ ที่มันปรากฏนะครับ นะฮะแต่ถามว่า ถึงเน้นให้ sell เนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะ swing rebound ขึ้นไปได้นะครับก็จะเป็นช่วงจังหวะของคนที่เปิด buy ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ หาจุดนิดนึงนะครับ หาจุดที่จะเข้า sell นะครับอันนี้จะใช้ Fibonacci นะครับ โอเคอันนี้ของวันนี้นะครับปึ๊บ นะครับก็ เนี่ย อันเนี้ย จะเป็นคนที่เข้าฝั่ง buy นะครับ นะฮะซึ่งไม่ทันแล้วนะครับ 10.9 10.94 นะครับถึง 11.04 นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่ง sell อ๋อฝั่ง sell เดี๋ยวต้องไปดูทาง THB เนาะ ทาง USDT นะครับ ก็จะอยู่ราคาราวๆ11 นะครับ 11.19 นะครับ 11.30 อันนี้จะเป็นช่วงที่ จะเป็นช่วงตำแหน่งที่ถ้าเกิดสมมุติว่ามี future ของ THB เนี่ยก็จะเป็นช่วงตำแหน่งที่ น่าสนใจว่าน่าจะเปิด order sell นะครับผมหรือว่าคนที่เล่นฝั่ง buy เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะ ปิด order buy ไปครับ นะครับผมแต่ทีนี้จะปิดได้เนี่ย นะฮะก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ นะครับเข้ามาในกราฟเนี่ยเข้ามาในโซนแล้วก็จะปิดเลยนะครับจะต้องเกิดสัญญาณการกลับตัวอย่างชัดเจนนะครับแล้วถึงจะปิดนะครับผม นะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ USDT ดีกว่านะครับสำหรับคนที่เล่น future นะครับ ก็แผนเมื่อวานเนี่ยของเราเนี่ยเราบอกว่า ทั้งฝั่ง THB แล้วก็ฝั่ง USDT นะครับ แผนของเราเนี่ยเมื่อวานเราบอกว่า โอกาสที่มันจะมีขึ้นไหมมันก็มีนะครับ มันก็จะมีได้2ทิศทาง คือแน่นอนอ่ะมันมีขึ้นกับลงนะครับแต่ว่านะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ นะ โมเมนตัมที่ผมบอกทิศทางลงเนี่ยจะเป็นโมเมนตัมที่มันคล้อยตามโมเมนตัมกราฟ รายวันนะครับ daily นะครับ ราย4ชั่วโมงนะครับ นะฮะแต่ว่าในระยะของโมเมนตัมราย1กราฟราย1ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันบ่งชี้ว่ามันขึ้นนะครับก็จะเป็นทิศทางสีขาวที่ผม ได้ให้เอาไว้นะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับมันเป็นไปตามโมเมนตัมใหญ่ที่ผมบอกว่ามันเป็นขาลงนะครับก็คือทิศทางสีแดงที่วาดไว้ ค่อนข้างใกล้เคียง พอสมควรนะครับก็คือว่าราคาเนี่ยมีการเบรกลงมานะฮะ นะครับใต้เส้นเทรนสีเหลือง เส้นเทรนสีเหลืองที่ผม mark ไว้ ที่ผมลากเอาไว้มันจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ นะ break out ออกไปได้นะครับ break out ออกไปได้เสร็จแล้วก็ขึ้นมา test อีกรอบหนึ่งนะครับมาขึ้นวนเวียนอยู่ เหนือเส้นเทรนนะครับลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ขึ้นไป นะครับขึ้นไปเก็บของนะครับเสร็จแล้วลงมาอีก นะสุดท้าย นะครับก็ทะลุลงมานะครับ นะสุดท้ายทะลุลงมา วันนี้เนี่ย ก็ดูทรงแล้วจะเป็นการ sideway down ครับ ก็ยังคงเน้น แผนการ sell อยู่นะครับ นะยังคงเน้นแผนการ sell อยู่ ครับทีนี้จะ sell ได้เนี่ยเราจะ sell ตรงไหนครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ sell นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ๋อโทษทีผมติ๊กผิด ถ้าใครที่ยังไม่ได้ sell เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นะครับอ๋ออยู่ในช่วงโซนที่จะ sell อยู่พอดีนะครับ อยู่ในช่วงโซนที่จะ sell นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 0.3231 นะครับจนถึง 0.3259 นะครับอาจจะหลุดไปได้ไหมอาจจะหลุดได้ครับระหว่าง หลุดไประหว่าง 0.3259 นะครับถึง 0.3294 นะครับ อาจจะหลุดได้ถึงระหว่าง นะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า นะครับ ตอนนี้คนที่จะเปิด future ฝั่ง buy เนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ คนที่เปิด future ฝั่ง sell เนี่ยก็รอนะครับหนึ่งละราคามันเข้ามาในโซนแล้วนะครับแต่ทำไมฮะยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวใดๆนะครับเราก็จะยังไม่เข้านะครับ เราจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อนะครับมันเกิดสัญญาณการกลับตัว นะครับ <coughs> เนี่ยครับ เป็นประมาณนี้ลักษณะนี้ นะครับก็คือว่าเป็นเกิดแท่งเทียนสีแดงนะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย SMA 8 ปิดอยู่เหนือแท่งเทียน นะครับ2นะครับ RSI นะครับ RSI คือเส้นสีฟ้านะครับตัดกับเส้น SMA 16นะครับผมโทษทีเส้น SMA 14นะครับ เส้น SMA 14 จะเป็นสีแดงนะครับ ทุกอย่างตัดกันเรียบร้อย RSI มุ่งขาลงนะครับ3นะครับ เงื่อนไขมัน ค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็สอดคล้องกันนะครับนะฮะก็คือว่าทำไมฮะตัว Awesome Oscillator เนี่ย นะครับมีสถานะเป็นสีแดงนะครับมุ่งลงตัดกับเส้น ค่าเฉลี่ย SMA 16ก็โทษที SMA 14ขอโทษนะครับ เนี่ยครับเส้น SMA 14 ของตัว Awesome Oscillator จะเป็นสีเหลือง นะครับถ้าครบทั้ง 3 ตัวนี้นะครับก็ เป็นการยืนยัน confirm ว่า เป็นขาลง นะครับกับตัวเป็นขาลงจะลงมากลงน้อยท่านเข้าได้ก่อนนะครับ นะฮะลงมากลงน้อยเนี่ยเข้าได้ก่อน นะครับ stop loss ของคนที่จะ sell นะครับ stop loss ของคนที่จะ sell เนี่ยจะอยู่ที่ผมจะให้เลือกอยู่ 2 ที่นะครับ ที่แรกเลยเนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ 0.3312 นะครับจุดที่ 2 นะครับ 0.3333 นะครับ3 0 จุดแล้วก็ 3 4 ตัวนะครับผม นะครับ อิงจากไหนครับผมอิงจากตัวแท่งเทียนที่เป็นไส้แท่งเทียนไส้เทียน สูงสุดที่ของเมื่อวันก่อนนะครับของเมื่อวาน นะครับเอาตรงนั้นเป็นจุด stop loss นะครับผมถ้าท่านไหนที่รับการขาดทุนได้น้อยหน่อยนะครับผมก็ ไปอยู่ที่ 0.3312 นะครับท่านไหนที่ ยอมรับการขาดทุนได้มากหน่อยก็จะไปอยู่ที่ 0.333 นะครับผมประมาณนี้ นะครับก็ยังคงเน้นฝั่ง sell นะครับ นะฮะ ถ้าพูดถึงท่านจะ buy ตอนนี้ท่าน buy ได้ไหมก็ไม่แนะนำนะครับถามว่า buy ได้ไหมได้ buy ได้แต่ว่า ไม่การันตีนะครับไม่การันตี ไม่กล้า นะครับผมไม่กล้าการันตีนะครับ ถามว่าโอเคนะฮะตอนนี้เราได้จุดเข้าเราได้ stop loss นะครับถ้า เราจะไป take profit นะครับ ในส่วนของ sell เนี่ยโอเคผม นะครับ เราจะไป take profit ของ sell ตรงจุดไหนนะครับ ครับ สักครู่นะครับโอเคนะครับ กลับ นะครับ take profit ในจุดของ sell นะครับก็ตามโซน Fibo ที่กลับด้าน นะครับ นะฮะ อยู่ที่ 0.1 โทษทีนะครับ 0.3165 นะครับผม ถึง 0.3192 นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ถามว่า ลงต่ำกว่า จุดในโซน Fibo ที่ให้ตรงนี้ได้ไหมได้นะครับ ได้นะฮะเพราะทำไมฮะอย่างน้อยเนี่ย โมเมนตัมนะครับโมเมนตัมขาใหญ่ แล้วก็ขารองลงมาเนี่ย มันก็ลงอ่ะนะครับ มันชี้ชัดว่าลงนะฮะ เผลอๆเนี่ยนะครับอาจจะทะลุนะครับที่ 0.3130 นะครับ 0.3112 0.3112 นี่ ถ้าให้คนที่เล่นฝั่ง buy นี้ 0.3122 นี่เป็น stop loss ของคนที่เล่นฝั่ง buy นะครับก็ประมาณนี้แนวนี้ถ้าคน sell เนี่ยนะครับก็อาจจะปิดได้ต่ำกว่า 0.3122 โทษที 0.3112 โทษทีนะครับ เนี่ยครับจะปิดได้ต่ำกว่านะครับ นะฮะ โอเคนะครับก็หวังว่านะครับแผนในการเทรดในวันนี้ครับคงจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดแผนการลงทุนอย่างนี้ดีๆในทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ